สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหายากนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์สูงมากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีปลอมเยอะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ เวลาที่ไปพบเจอหรือมีความสนใจที่จะเช่าหาบูชานะครับ ด้วยความศรัทธาและพุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้ครับ ต้องขออนุญาตแนะนำให้ได้หลายคนเนี่ยนะครับ ได้ศึกษาข้อมูลตามคลิปต่างๆของได้หลายคนเนี่ยที่มีการสอนดูตำหนิต่างๆ จุดจ่ายเงินนะครับ จดจำให้ขึ้นใจก่อน เวลาไปพบเจอตามสถานที่ต่างๆ ตามแผงพระต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวทางในการพิจารณาในการตัดสินใจได้ครับ มีให้ดูไม่กี่จุดในเหรียญนะครับ พิจารณาเบื้องต้นเนี่ย ก็จะมีผิวเหรียญนะครับ ขอบตัดเส้นแตกตามจุดต่างๆของตัวอักษรครับ และก็จุดที่จะเด่นก็คือตรงยอยักษ์นะครับ ซึ่งถือว่าขอบตัดตรงเหรียญนั้นนะจะมีเหมือน อ่าตัวหนอนอยู่ตรงขอบตัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดดูอีกจุดหนึ่ง ที่ผมเคยได้ศึกษามาตามคลิปต่างๆ ที่พี่ๆหลายคนเนี่ยมีการทำเอาไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดูไม่ซับซ้อนหรือว่ายากมากนักนะครับ ดูสัก สองสาม รอบเนี่ยตามคลิปเนี่ย พี่ๆทุกคนสามารถที่จะจำขึ้นใจได้เลย พอเจอเหรียญรุ่นนี้ที่ไหนนะครับ สามารถหยิบกล้องมาส่องดูตามจุดต่างๆได้ครับ ถ้าตรงตามตำราหรือตามคลิปที่มีการสอนแนะนำไว้แล้วก็ถือว่าทุกคนมีวาสนาถือว่าโชคดีครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเมตตาให้พี่ๆแล้ว ราคาเช่าหาบูชาต้องถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสองก็จะมีเป็นเหรียญหายากนะครับ มีประสบการณ์สูง ราคาสวยๆก็ถือว่า สูงเหมือนกันครับ ต้องบอกพี่ๆหลายคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับว่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับของอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเลย ท่านมีพุทธคุณและมีวิชาอาคมที่เก่งกล้ามากๆครับ หลายคนเชื่อว่าท่านจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยเสริมเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ ตลอดจนเรื่องของการงานรุ่งเรืองทำให้ลูกศิษย์ได้หลายคนไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เอง หรือว่านอกพื้นที่ต่างเข้ามากราบไหว้ไม่ขาดสายเลยที่วัดโฆสิตารามในแต่ละวันครับ วัตถุมงคลของทางวัดโฆสิตารามเองเนี่ยที่ออกมาแต่ละปีพี่ๆเห็นไหมครับว่าได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากครับ ต้องเข้าคิวต้องต่อคิวกันถึงขนาดแย่งกันเลยครับ ผู้คนต่างเชื่อว่าและมั่นใจในวัตถุมงคลว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านปลุกเสกด้วย ต่างไปจองเพื่อที่จะบูชานำไปให้คนอื่นนะครับ ที่ไม่สะดวกมาเรียกว่าไปอำนวยความสะดวกให้ก็มีการคิดค่ากำไรกันนิดๆหน่อยๆเป็นค่าเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยมีประสบการณ์สูงแทบทุกรุ่นครับ ไม่ว่าวัตถุมงคลรุ่นนั้นเนี่ยจะทันท่านปลูกเสกหรือไม่ทันท่านก็ตามนะครับ มีการกล่าวขานกันบอกเล่ากันตลอดว่าจากผู้ที่บูชาปากต่อปากเลยว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครับ และมีประสบการณ์มากมาย มีการลงมีการแชร์ไปตามสื่อต่างๆ อุปสรรคต่างๆที่แต่ละคนได้พบเจอครับ เมื่อนึกถึงท่านพนมมือกล่าวบอกท่านเนี่ยนะครับ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่ว่าเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เป็นที่ประจักษ์ตามสื่อต่างๆมาแล้วครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ นี่คือเหรียญรุ่นสอง หรือเรียกว่าเหรียญนะโมตาบอด หรือรุ่นเสาห้าครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ย หนึ่งพัน เหรียญ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ตามที่มีการบันทึกเอาไว้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีบล็อกหนึ่งและบล็อกสอง จำนวนการจัดสร้างที่มีการบันทึกมีการลงข้อมูลเอาไว้เนี่ยครับ บอกว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเท่ากัน แต่เหรียญบล็อกสองเนี่ยนะครับ จำนวน หนึ่งพัน เหรียญที่มีการจัดสร้างเนี่ยก็จะมีทั้งที่ต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ด เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์สูงมากๆ หลายๆคนก็จะหวงมากๆเลย มีการจัดสร้างน้อยอย่างที่ผมบอกทุกคนไป ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นการรมดำนะครับ ก็จะรมแบบแบบว่าหนามาก เด่นทางด้านของมหาอุด แคล้วคลาดกำบัง และด้านเมตตาโชคลาภวาสนานะครับ ก็จะมีความเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในที่การงานก็มีให้เห็นกันมากมาย หลังเหรียญ เป็นคาถานะโมตาบอดนะครับ ที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้มีการจดไว้ก่อนมรณภาพ ที่จริงแล้วนะคะนะโมตาบอดที่หลวงพ่อกวยเนี่ยใช้ลงหลังเหรียญรุ่นสองนั้นเนี่ยเป็นคนละบทกัน ท่านลงด้วยนะโมตันติสโก นะโมตันตันติสโก นะโมตันตันติ คาถาบทหลังนี้นะครับ หลวงพ่อกวยท่านจดไว้บันทึกและใช้จานรูปถ่ายด้วยเป็นบางครั้งนะครับ และแน่นอนครับ ท่านต้องใช้บทนี้ในการที่จะเสกเหรียญรุ่นสองของท่านด้วย ครั้งหนึ่งนะครับผมคุณสวัยพรามณีเนี่ยซึ่งท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ และเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณด้วย ท่านได้มีการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยเพื่อแจกแก่ผู้ที่มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ของท่านครับ เมื่อหลวงพ่อคูณทำพิธีท่านได้เสกให้ร่วมๆประมาณสักห้านาทีนะครับ มีคนได้นำเหรียญที่ได้รับแจกจากหลวงจากงานเนี้ยเอาไปลองยิงดู ปรากฏว่ายิงไม่ออกครับ จึงพากันประหลาดใจนะครับ แล้วก็ สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเสกแค่ห้านาทีเนี่ยซึ่งใช้เวลาไม่นานทำไมมันถึงได้ขลังนักนะครับยิ่งกว่าการทำพิธีใหญ่ๆ จึงพากันไปถามหลวงพ่อคูณว่าเสกด้วยคาถาอะไรนะครับหลวงพ่อคูณท่านบอกว่าท่านเสกด้วย นะโมติดตันตาหรือนะโมตันตาติด เป็นอีกบทของนะโมตาบอดครับคาถาหลังเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อกวยนะครับอ่านว่านะโมตันติสโกนะโมตันติตันติสโกนะโมตันตันติ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญคาถามากครับคาถาบทเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยท่านจะลงต่างกันนะครับหรือลงเต็มบ้าง ไม่ก็วรรคบ้างหรือลงสลับตัวบ้างนะครับสลับวรรค คาถาบ้างสะกดต่างกันแต่อ่านออกเสียงเดียวกันบ้างในบันทึกของท่านนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านชอบไล่คาถาหรือลงแบบเต็มและย่นไปเรื่อยๆครับหรือลงแบบสลับไปมายากที่จะเข้าใจครับหลวงพ่อกวยมีกลยุทธ์ในการที่จะเขาเรียกว่าลงคาถาแบบแยบยลมากมาย ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับต้องขออนุญาตขอบคุณเว็บวัดโคสิตารามด้วยนะครับที่มีการบันทึกลงข้อมูลเป็นแชร์ข้อมูลเอาไว้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับตามที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับเหรียญรุ่นนะโมตาบอดเนี่ยก็คือเหรียญรุ่นสองหรือรุ่นเสาห้าสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับบล็อกแรกเนี่ยสร้าง หนึ่งพัน เหรียญโดยช่างสองคนพี่น้องนะครับ คิดเหรียญละสิบบาทและให้น้องชายมาส่งโดยพูดกับหลวงพ่อกวยว่าที่คิดแพงเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านสั่งน้อยถ้าสั่งเพิ่มก็จะคิดเหรียญละห้าบาทตอนนั้นหลวงพ่อเนี่ยนะครับจำหน่ายเหรียญละยี่สิบบาท หลวงพ่อเลยสั่งทำเพิ่มอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ พอน้องชายของช่างกลับไปนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็บอกว่าไอ้ช่างพวกเนี้ยมันเห็นแก่เงินเดี๋ยวก็ทะเลาะกันชิบหายจนได้นะครับแล้วก็เป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อกวยท่านบอกครับก็เกิดทะเลาะกันจนได้สุดท้ายช่างสองคนพี่น้องก็เลยแยกวงกันครับคนพี่เนี่ยโมโหก็เลยทุบบล็อกทิ้งไปเลยส่วนคนน้องก็เลยมีการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับอย่างที่ ทุกคนเห็นบล็อกสองนะครับก็จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดเลยแกะออกมาใหม่และก็เจตนาเนี่ยไม่ให้เหมือนกับของ คนพี่และไม่มีรมดำด้วยเมื่อเอามาให้หลวงพ่อกวยท่านดูเนี่ยนะครับท่านก็รับรู้ได้นะครับแต่ท่านก็เฉยท่านไม่ได้พูดอะไร เหรียญบล็อกสองนี้นะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านไม่ค่อยอยากจะแจกนะครับเวลาว่างท่านก็จะเอามาจุ่มรักบ้างบางทีก็เอาผงอิทธิเจมาโรยบางทีก็เอาทรายเสกมาโรยครับท่านปลุกเสกเรื่อยมานะครับเข้าพิธีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าพศสองพันห้าร้อยสิบแปดและพศสองพันห้ ร้อยยี่สิบเอ็ด และวงสายศิลป์ปลุกเสกพร้อมกับวัตถุมงคลชนิดอื่นๆครับ นานๆจึงจะแจกคนไกลๆสักครั้งหนึ่ง พอเหรียญพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยออกมาเนี่ยท่านก็เลิกแจกเหรียญรุ่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญนะโมตาบอดรุ่นสองนะครับ ก็จะมีบล็อกหนึ่งและบล็อกสอง ซึ่งบล็อกสองเนี่ยก็จะมีทั้งที่ต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ เวลาที่แต่ปีพศเนี่ยสองพันห้าร้อยสิบห้าเหมือนกัน เวลาพี่ๆไปเห็นเนี่ยก็จะได้ทราบว่าเอออันเนี้ยมันเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีออกเป็นเหรียญย้อนยุคมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มนต์คาถาต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นแรกเหมือนกัน ความศักดิ์สิทธิ์ก็มีให้ประจักษ์อยู่ครับผม เหรียญนะโมตาบอดนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนี่ยย้อนยุคเนี่ยมีน่าจะเป็นรุ่นแรกคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นเนื้ออัปปาก้า เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ เป็นการย้อนยุครุ่นแรกเลย เหรียญรุ่นนี้เนี่ยทางกรรมการวัดและโรงเรียนวัดโคสิตารามได้มีการจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ ในวาระครบรอบอาคารเรียน หนึ่งร้อย ปี โดยได้ทำเพียงสองเนื้อนะครับ คือเนื้ออัปปาก้าสร้างจำนวน ห้าร้อย เหรียญครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำสร้างประมาณ เก้าพัน เหรียญ โดยนำไปถวายพระเกจิอาจารย์ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ มีพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกก็จะมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยานะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมอยุธยา หลวงพ่อณวัดหนองบัวชัยนาทนะครับ แล้วก็หลวง ปู่ฤาษีตาไฟวัดหนองทารากูนะครับ หันคาชัยนาท ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีการนำเข้าพิธี พุทธาภิเษกของทางวัดที่สร้างเหรียญโล่หลังยันครับ และหลังหนุมานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในพิธีดังกล่าวนี้นะครับ ก็มี คณาจารย์มาร่วมปลุกเสกก็จะมีหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับ ชัยนาท หลวงพ่อมีวัดม่วงคันนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรี หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาครับ จึงทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็มีราคาเพิ่มขึ้น และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีการทำเหรียญย้อนยุคขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญนะโมตาบอด ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ เหรียญย้อนยุคนโมตาบอดของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนี่ย มีให้บูชาแล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นเหรียญย้อนยุคก็ตามไม่ทันหลวงพ่อกวยครับ แต่ว่าการปลุกเสกเนี่ยก็จะมีมวลสารนะครับ แล้วก็มีการปลุกเสกที่วัด การปลุกเสกแต่ละครั้งก็จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมาร่วมปลุกเสกด้วย ลักษณะรูปแบบของเหรียญและที่สำคัญครับ ยันด้านหลังของเหรียญเนี่ยก็เป็นยันศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้มีการเขียนบันทึกเอาไว้ ท่านมีการเขียนไว้ที่ปฏิทินครับ เป็นอักขระยันที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้ภาวนาครับ ป้องกันภัยต่างๆ ภาวนาขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวครับ ภาวนาปลุกพระเครื่องก็ได้ ภาวนาปลุกยันต่างๆก็ได้ตามร่างกายให้เกิดความขลังขึ้นมา คาถาของหลวงพ่อกวยต้องบอกเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเนี่ยเริ่มรู้จักหลวงพ่อกวยย้อนไปเวลาตอนนี้ลูกผม สิบห้า ปีนะครับ ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย ผมได้ศึกษาประวัติที่มีการลงบันทึกเอาไว้ของหลวงพ่อกวยนะครับ ทราบว่าท่านมีการเขียนปฏิทินเอาไว้เป็นคาถาบทนี้ ผมก็ศึกษาแล้วก็ ใช้คาถาบทเนี่ยของหลวงพ่อกวยเนี่ยปลุกเสกพระเครื่องที่ผมบูชานะครับ ปลุกเสกทุกอย่างที่ผมได้มาไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นตะกรุดต่างๆ อาราธนาหลวงพ่อกวยครับ แล้วก็ขอความศักดิ์สิทธิ์และมนต์คาถาต่างๆบทนี้แหละครับ ปลุกเสกทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้คาถาบทนี้อยู่นะครับ เพราะถือว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆในการที่จะปลุกเสกหรืออาราธนา ความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ความมีโชคมีเสน่ห์ต่างๆ มาอยู่กับตัวเรา พี่ๆลองคิดดูสิครับว่าถ้ามนต์คาถาอันเนี้ยไม่ดีจริงเนี่ย หลวงพ่อกวยท่านไม่เขียนเอาไว้ และไม่สั่งลูกศิษย์ใกล้ชิดว่าให้นำคาถาบทนี้ นำไปใช้ ที่จะบูชาพุทธคุณต่างๆได้นะครับ ขอขอบคุณและขออนุญาตพี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับ ขอนำรูปของทุกท่านนะครับ ขอบคุณสื่อ Google ด้วยนะครับ ก็คือนำรูปเนี่ยมาให้ทุกท่านที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของและผู้ที่มีความสนใจเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อกวยครับ ได้รับชมรูปภาพสวยๆนะครับ ตรงนี้เหรียญ ที่มีที่ไปที่มานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลของครูบาอาจารย์ แล้วก็วัดโฆสิตารามด้วยนะครับ ที่มีการแชร์ข้อมูลความรู้เอาไว้ ผมก็นำมาแชร์ต่อให้กับพี่ๆที่มีความสนใจได้รับทราบข้อมูลกันครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้ศึกษาหรือมีโอกาสได้พบเจอเหรียญที่อยู่ที่บ้านแล้วหรือตามแผงพระต่างๆ บางทีคนที่เช่าหาบูชาพระสะสมพระหรือเขาเรียกว่านักเล่นพระเนี่ยนะครับ บางทีเราเวลาไปตามแผงพระต่างๆเนี่ย เวลาได้ไปส่องไปหยิบพระขึ้นมาแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าได้ลุ้นได้ใช้ความรู้ที่เรามีการศึกษามานะครับ แล้วก็ได้ทราบว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยของหลวงพ่อกวยจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ไม่ว่าเหรียญรุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทันท่านหรือไม่ทันท่านก็ตาม พุทธคุณของท่านเนี่ยจะคุ้มครองพวกเราตลอดไปครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เอ็นดูผมเข้ามาติดตามพูดคุยและชมตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ